สวัสดีครับ นายวิศวัชร์ ชุติวรเจริญชัย รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกหนึ่งสองศูนย์สี่ ผมจะมาทำชิ้นงานชื่อว่าแกนเบาะนั่งนะครับ ก็แรกก็ไปที่สร้าง part ขึ้นมานะครับ เป็น top plane แล้วกัน Insert Sketch นะครับ สร้างวงกลมขึ้นมานะครับ ให้วงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบ ก็คือรัศมี สิบมิลลิเมตรนั่นเอง โอเค จากนั้นก็ทำการ extrude ขึ้นมานะครับ เป็นระยะทั้งสิ้น สามร้อยมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ทำการ thin feature นะครับ หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ ให้เป็นท่อนะครับ ยืนยัน โอเค ต่อไปนะครับ จะสร้าง plane ขึ้นมาใหม่นะให้ขนานกับ plane ด้านบนนะครับ เราก็เลยต้องไปที่ top plane เมื่อกี้ครั้งแล้วคลิกขวาเพื่อโชว์มันนะครับ เพื่อเราจะได้สะท้อนขึ้นมา แล้วก็ไปที่ insert นะครับ reference geometry plane นะครับ เลือกระยะเป็น สามร้อยยี่สิบห้า มิลนะครับ โอเค จากนั้นนะครับที่ plane นั้นนะครับ เราก็กด space bar แล้วก็จะไปที่ normal to นะครับ แล้วเราก็จะทำการวาดสเก็ตวงกลมขึ้นมาครับ บน plane นี้ให้มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ สิบหกมิลลิเมตรหรือรัศมี แปดมิลลิเมตรนั่นเอง กดยืนยันนะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง extrude และ thin feature นะครับ กับท่อนี้ครับ ให้เป็นระยะ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรครับ extrude ขึ้นมา กดดูที่ ไอ เอส โอ นะครับ จะได้เห็นชัดๆ อ่า extrude ขึ้นมาเป็นระยะ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ใช้ thin feature ด้วยให้เป็นท่อเหมือนกับอันล่างนะครับ กดยืนยัน หลังจากนั้นนะครับ เราจะเห็นช่วงที่ขาดอยู่ครับ เราใช้คำสั่ง loft นะครับ loft นะครับ ระหว่างสองชิ้นส่วนนะครับ โดยเลือกที่บริเวณเส้นขอบของด้านที่ติดกันนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ loft เลือกเส้นขอบ โอเค ตามนี้ จากนั้นกดยืนยันนะครับ จะได้ผิวปิดขึ้นมาครับ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นส่วนที่ตันอยู่นะครับ ไม่ใช่ท่อนะครับ เราจะทำการใส่ความหนาให้มันนะครับ เราจะใช้คำสั่ง shell นะครับ แล้วไปเลือกที่ shell นะครับ ที่นี้พื้นผิวเราจะต้องเลือกทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ไปที่ top plane ก่อน เลือกพื้นผิวด้านนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ bottom นะครับ เลือกพื้นผิวนี้นะครับที่เห็น โอเค อ่า ต้องมีอะไรผิดพลาดนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค แป๊บหนึ่ง อ๋อ shell ใหม่นะครับ เลือกที่ แล้วก็เลือกที่ top นะครับ อ่า ลืมไปนะครับ เราต้องใส่ความหนา shell เป็นหนึ่งมิลลิเมตรด้วยนะครับ กดยืนยัน โอเค ครับ เราดูที่ ไอ เอส โอ นะครับ แล้วก็ดูที่ด้านในนะครับ โอเค นี่นะครับ เป็นท่อกลวงทั้งอันแล้วนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำการใส่ค่าวัสดุให้มันนะครับ ผมก็เลือก โครเมียมเพจนะครับ แล้วก็ไปที่พาร์ทสิบ โอเคครับ ทั้งกระบอกก็จะชุบด้วยโครเมียม ต่อไปนะ อ่า ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ